นะครับและก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมในฐานะที่เป็นพิธีกรนะครับอดีตธนาทิตครับจาก FM 95.25 MHz นะครับขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศของการเสวนานะครับที่เราจัดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับความสนใจนะครับจากนักท่องเที่ยว เยอะเลยทีเดียวนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจส่วนหนึ่งนะครับและปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับที่เราจะมอบความสุขให้นะครับเพราะฉะนั้นความสุขของเรานะครับจะเป็นรูปแบบไหนกันบ้างนะครับและจะมีอะไรที่น่าสนใจนะครับเรามารับฟังจากผู้ที่ร่วมเสวนานะครับท่านแรกนะครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับทางด้านของท่านรองผู้ราชการจังหวัดลำปางนะครับท่านจำลักษณ์กันเพชรนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณวิสุทธิ์บัวชุมครับ
เมื่อกี้ท่านรองโปรโมทแม่เมาะเราไปแล้วบางส่วนนะคะ ก่อนถามว่าเคยไปเชียงใหม่ไหมเชียงใหม่มีนู่นมีนี่
ครับ
สุดท้ายเนี่ยจะมาที่เหมืองแม่เมาะเรานะคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่น้องชาวลำปางแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วประเทศเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นนโยบายที่เราจะสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ขอให้เหมืองแม่เมาะของเราเป็นจุดหนึ่งนะคะที่จะต้อนรับทุกท่านนะคะให้มาเยี่ยมชมค่ะ
ได้ผ่อนผันในหลายเรื่องที่จะให้มีคนออกเดินทางท่องเที่ยวภายใต้การท่องเที่ยวแบบ
ฮะ
New Normal นะ
ครับ
ใช้เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภาพรวมของทั้งจังหวัดแล้วก็กระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชุมชนด้วย
นะฮะเพราะว่า วันนี้คนลำปางมี หน้าที่การงานมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยก็เพราะเหมืองแม่เมาะนะฮะแล้วก็อยู่คู่กับเรามา40กว่าปีและจะอยู่ต่อไปอีก30ปี
ครับ ครับตอนนี้ขออนุญาตท่านขยับขึ้นมาข้างหน้าอีกนิดนึงครับ ตอนนี้ 3 2 1ขอเสียงปรบมือด้วยครับ163อย่างเป็นทางการนะครับและการเสวนาหรือแถลงข่าวของเรานะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์นะครับในโอกาสนี้ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ร่วมงานกับเรานะครับ ครับกราบเรียนเชิญนะครับ ไม่มีชื่อวงเลยฮะ ครับ อ๋อมารวมตัวกันหลายวงนะฮะอย่าลืมแล้วกันนะฮะฝากไว้สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ มีสถานที่อะไรที่น่าสนใจนะครับที่อยากจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันบ้างนะครับจะต้องกราบเรียนถามนะครับทางท่านรองนะครับ